เนื้อหาภายในคลิปเป็นข้อมูลที่ผ่านมาในอดีต ไม่สามารถการันตีผลตอบแทนภายในอนาคตได้ หากในอนาคตมีความเสียหายเกิดขึ้นจากการลงทุนของท่าน ผู้นำเสนอขอชี้แจงว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในธุรกิจนั้นๆเป็นเพียงผู้ที่เข้ามาลงทุนตามที่ธุรกิจดังกล่าวได้ประกาศหรือโฆษณาไว้ การลงทุนออนไลน์ทุกประเภทมีความเสี่ยง หากไม่สามารถรับความเสี่ยงได้ไม่แนะนำให้ลงทุนโดยเด็ดขาด
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง Click Money Thailand นะครับ หลังจากลงคลิปล่าสุดนะครับไปเมื่อห้าวันที่แล้วนะครับ สำหรับเว็บลงทุนนะครับที่ได้แนะนำไปนะครับบางบางเว็บก็ปิดไม่จ่ายแล้วนะครับอย่างเว็บนี้ก็ไม่จ่ายแล้วนะครับเว็บนี้ก็ Arbitrage นะครับก็ได้ทำการรีเซ็ตใหม่นะครับสำหรับ Arbitrage ก็มาอัปเดตให้ดูก่อนเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับ ข้อมูลเดิมนะครับไม่ ไม่สามารถที่จะล็อกอินเข้าได้แล้วนะครับน่าจะให้สมัครใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับก็ ล็อกอินไม่ได้แล้วนะครับสำหรับ ข้อมูลเดิมนะครับ จะทำยังไงต่อไปนะครับตรงนั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับยังเขียนอยู่ตรงนี้ว่าจะทำการรีเซ็ตใหม่นะครับในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับเมื่อออกไปแล้วก็ ดูข้อมูลนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับก็ออนไลน์ศูนย์วันเลยนะครับ นะก็นักลงทุนก็ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับมีการฝากเข้าไปใหม่นะครับ ออยู่ที่เท่านี้นะครับแล้วก็การจ่ายเงินทั้งหมดนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ท่านที่จะลงทุนใหม่นะครับก็คงจะต้องสมัครใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเริ่มต้นใหม่เลยนะครับ เอาไว้ทีหลังนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับว่าจะมายังไงต่อนะครับ วันสำหรับวันนี้นะครับก็จะมา อัปเดตนะครับการถอนนะครับสำหรับ วิกนะครับแล้วก็ เว็บเวียนะครับแล้วก็ picus นะครับสำหรับ เว็บนี้นะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับ วันฮาโลวีนนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปนะครับก็จะมีการแจกรางวัลนะครับสำหรับคลิปล่าสุดนะครับคลิปนี้นะครับ นะ ก็แจกสองร้อย dogecoin ทุกคลิปนะครับที่มีการอัพลงนะครับ กติกาก็คือให้มาคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับแต่ต้องมีกระเป๋า dogecoin ไว้ด้วยนะครับแจกเป็นเหรียญ dogecoin นะครับ มาอัปเดต เว็บแรกกันเลยนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเป็นวันฮาโลวีนนะครับทางวิกนะครับก็ได้ทำการฉลองนะครับ วันฮาโลวีนนะครับก็มีส่วนลดให้นะครับสำหรับผู้ที่ ลงทุนนะครับก็คือซื้อกำลังขุดนะครับในตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปก็จะมาที่หน้าซื้อกำลังขุดนะครับก็จะได้ ส่วนลดนะครับในการซื้อกำลังขุด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือเวลาอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ชั่วโมงนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็เริ่มมาใหม่เลยนะครับ เริ่มก็เพิ่งเริ่มวันนี้เลยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตการถอนกันเลยนะครับผมเองก็ ตอนนี้ก็ มี Dogecoin อยู่ที่ สามพัน กว่า Dogecoin นะครับก็มาอัปเดตการถอนให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ การถอนของผมนะครับสำหรับ ถอนครั้งนี้นะครับก็จะเป็นครั้งที่เจ็ดสิบสี่นะครับตามที่ผมได้ ลงคลิปนี้ไปนะครับถอนครั้งที่เจ็ดสิบสามนะครับ นะ สำหรับวิกนะครับออนไลน์มาแล้วสองร้อยห้าสิบเก้าวันนะครับนะก็ถอนครั้งที่เจ็ดสิบสี่ของผมเลยนะครับมาถอนเลยนะครับ ก็เป็น Dogecoin นะครับถอนทั้งหมดนะครับสามเจ็ดสี่ ใส่จุดนะครับ จุดสี่นะครับ อ่ะก็จะโดนหักไปประมาณ สิบกว่า Doge นะครับนะก็จะได้ประมาณ อ่าสามห้าหรือสามหกกว่าๆนะครับ อ่ะผมก็จะถอนไปกระเป๋า Dogecoin เลยนะครับ Dogechain นะครับก็ถอนเรียบร้อยนะครับ อ่ะทีนี้ก็มาที่ History นะครับก็จะมีประวัติการถอนนะครับขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะก็รอไปก่อนนะครับในขณะที่รอนะครับก็มาอัปเดตนะครับ ในส่วนของเว็บ picus นะครับเว็บนี้นะครับตรงนี้ก็ ฉลองเหมือนกันนะครับสำหรับ ผู้ที่ ลงทุนนะครับในวันนี้นะครับนะก็จะมีเวลาให้นะครับมาดูที่ ช่วงรางวัล วันฮาโลวีนตรงนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ตรงนี้เลยนะครับ เงินฝากนะครับทั้งหมดที่สร้างขึ้นในวันฮาโลวีนนะครับมีส่วนร่วมในการแจกนะครับ คุณไม่กลัวที่จะลองเสี่ยงโชคหรือนะครับก็ตามนี้นะครับ ก็จะมีเวลานะครับต้องทำการฝากเงินนะครับอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับ ในสองวันนี้นะครับก็คือวันที่สามสิบตุลาและวันที่สามสิบเอ็ดนะครับวันนี้ก็วันที่ สามสิบนะครับก็มีเวลาสองวันนะครับสามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อเข้าร่วมนะครับนะคุณมีเวลาสองวันนะครับ นะสองก็คือผลการจับรางวัลนะครับจะถูกโพสต์ในวันจันทร์ที่สองพฤศจิกายนนะครับบนเว็บไซต์ของเราและ ในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ สาม รางวัลจะถูกเครดิต ใน Dogecoin นะครับตามยอดเงินของผู้ชนะนะครับก็คือผู้ที่ได้ถูกสุ่มจับรางวัลมาแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะจ่ายเป็นเหรียญ Dogecoin นะครับ รางวัลใหญ่นะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ Dogecoin นะครับรางวัลที่สองนะครับ มีหกรางวัลนะครับรางวัลละ หกหมื่นหกพัน นะครับก็เยอะเลยนะครับ รางวัลที่สามนะครับมีสิบรางวัลรางวัลละ หกพัน นะครับรางวัลที่สี่นะครับมี หนึ่งร้อยรางวัลนะครับรางวัลละหกร้อยนะครับเพลิดเพลินกับ picus นะครับ อ่ะอันนี้สำหรับผู้ที่ทำการฝากเงินนะครับในวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับจึงจะมีสิทธิ์ได้รับลุ้นรางวัลเหล่านี้นะครับนะ สำหรับท่านที่ลงทุนไปก่อนหน้าแล้วนะครับไม่มีไม่มีสิทธิ์นะครับเฉพาะวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับสำหรับ picus นะครับที่ picus นะครับที่ได้ มีโปรโมชั่นตรงนี้ให้นะครับมีการแจกรางวัลนะครับ อ่ะก็มาดูนะครับมาทำการถอนนะอัปเดตให้ในวันนี้นะครับสำหรับ เว็บ picus นะครับ อ่ะสำหรับเว็บ picus นะครับตอนนี้ผมก็ถอน สามารถถอนทุกวันได้นะครับถ้าลงทุนนะครับออยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับผมลงทุนเป็น Dogecoin นะครับก็มาดูที่ ยอด การลงทุนตรงนี้ก่อนนะครับนะเขาก็จะ มีตรงนี้ให้นะครับเหลือหกวันนะครับเหลือหกวันนะครับก็จะ หมด ก็คือ แผนของเขานะครับมีหกมีสิบวันยี่สิบวันสามสิบวันนะครับที่เล่นได้ก็คือสิบวันนี้แหละนะครับนะก็ได้ สองเปอร์เซ็นต์ ทุกวันไปนะครับ อ่าก็มีสัญญาณอยู่ที่สิบวันนะครับนะ อ่ะก็มาถอนเลยนะครับส่วนรายละเอียดการสมัครการลงทุนนะครับผมได้อธิบายไปในคลิป นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะวันนี้ก็มาถอนนะครับ อ่าผมก็จะถอนเป็นเหรียญ Dogecoin นะครับที่ผมลงทุนเป็น Dogecoin ไปนะครับก็มีอยู่ห้าร้อยนะครับ อ่ะตามนี้นะครับห้าร้อยนะครับนะเหรียญอื่นไม่มีนะครับเพราะว่า ไม่ได้ลงทุนเป็นเหรียญอื่นนะครับแล้วก็ไม่มีเพื่อนๆคนไหนที่ลงทุนนะครับ อ่ะก็ห้าร้อยก็ถอนไปนะครับ อ่ะกด confirm อีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะเพียงเท่านี้นะครับก็การกระบวนการถอนนะครับก็เสร็จสิ้นนะครับก็ขึ้นเป็น batch number นะครับเป็น ไอ ดี ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับเป็นข้อมูลในการถอนนะครับก็ โดยนี้ไม่ได้จ่ายทันทีไม่ได้จ่ายไวแสงนะครับก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับก็จะเข้ามานะครับแต่ว่าในส่วนของทางเว็บนะครับเขาได้ทำการจ่ายออกไปแล้วนะครับก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับมาที่ transaction นะครับก็จะมี Batch number ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับก็ว่าจ่ายออกไปแล้วนะครับ อ่ะก็รอสักครู่นะครับในขณะที่รอนะครับก็มาที่ อีกหนึ่งเว็บนะครับก็จะเป็นเว็บ เวียนะครับ สำหรับเวียนี้ก็ผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับในคลิป นี้นะครับหกวันที่ผ่านมานะครับ ก็ถอนให้ดูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเวียนะครับ สำหรับเวียนะครับในการซื้อนะครับในการซื้อกำลังขุดในการซื้อ แผนของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีแพะมีเหรียญ นี้มาด้วยนะครับก็จะเป็นเหรียญ มาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญ วี ที ยู เนี่ยนะครับ ก็ มีแต่ขึ้นกับขึ้นนะครับ เหรียญนี้นะครับผมซื้อ ลงทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเขาก็แบ่งมาซื้อ เหรียญ วี ที ยู เนี่ย สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้ได้มาสิบ ได้มา แปดจุดสี่เก้า นะครับ วี ที ยู นะครับ คิดเป็นมูลค่านะตอนนี้ก็คือสิบเก้าดอลลาร์นะครับ ที่สามารถถอนได้นะครับเขาก็จะล็อกไว้นะครับ บางส่วนนะครับที่ถอนได้ก็คือสิบสองดอลลาร์นะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่ ซื้อมานะครับในส่วนที่ฝากมาเป็นเหรียญ บิทคอยน์ นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์นะครับ ก็ทำการซื้อ ลงทุนไป หนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับส่วนอีกยี่สิบดอลลาร์นะครับก็จะเป็นการ ซื้อในส่วนของเหรียญอีกเหรียญหนึ่งเหรียญ วี ที ยู นะครับ อ่ะก็ก่อนอื่นก็มาอัปเดตการถอนกันก่อนเลยนะครับนะผมมีอยู่ที่ อ่าสิบห้า ดอลลาร์นะครับเป็นเหรียญบิทคอยน์นะครับก็จะมาอัปเดตการถอนนะครับให้ได้รับทราบกันในตอนนี้นะครับ อ่ะก็ถอนทั้งหมดนะครับ สิบห้าจุดสาม ดอลลาร์นะครับกระเป๋าก็ตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือประวัติการถอนครั้งแรกนะครับ อ่า สิบสองจุดสองสี่ ก็จ่ายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นคำนี้ขึ้นมานะครับ อ่ะก็ถอนครั้งที่สองนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับถอนสำเร็จนะครับ อ่ะก็จะขึ้นตรงนี้ขึ้นมานะครับก็เป็นคำว่ารอนะครับน่าจะรอก่อนนะครับ อยู่ในขั้นตอนนะครับ อ่ะก็จะรอในส่วนตรงนี้นะครับ ว่าอ่ะก็มาแล้วนะครับสำหรับ อ่า picus นะครับอ่า picus ก็จ่ายออกมาแล้วนะครับ อ่าห้าร้อยดอลลาร์ไอ้ห้าร้อย dogecoin นะครับก็จ่ายออกมาออกมาแล้วนะครับสำหรับ picus ก็จ่ายดีมากนะครับ สำหรับท่านที่จะลงทุนนะครับก็ ในวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลในการแจก Dogecoin ของเขาด้วยนะครับรางวัล ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับเขาไม่ได้จำกัดนะครับว่าจะลงทุนเท่าไหร่นะครับลงทุนเป็นเหรียญอะไรก็ได้นะครับแต่เขาจะแจกรางวัลเป็น Dogecoin นะครับ ส่วนวิกยังไม่ได้จ่ายออกนะครับแต่ตรงนี้ก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับสำหรับวิกนะครับจ่ายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้จ่ายในทันทีนะครับ อ่ะก็ ตรงนี้ก็จะเหลือแต่เวียนะครับก็รอสักครู่นะครับ อ่ะตอนนี้สำหรับเวียนะครับเมื่อ refresh หน้านะครับ อ่าตอนนี้ก็ทำการ จ่ายออกไปแล้วนะครับนะต่อไปดูกระเป๋า อ่ะมาที่เว็บ coin dot co dot th นะครับ นะผมได้โอนเข้ามาตรงนี้นะครับ อ่ายอดเงินนะครับอ่าที่ทำการ จ่ายออกไปเมื่อกี้นะครับที่ถอนไปเมื่อกี้นะครับจากเวียนะครับ สิบห้าจุดสามศูนย์ ดอลลาร์นะครับ ก็จ่ายออกมาแล้วนะครับทันทีเลยนะครับก็ใช้เวลาไม่นานนะครับก็เข้ามาในกระเป๋าทันทีนะครับ อยอดเงินนะครับตอนนี้นะครับก็อยู่อยู่ที่ เท่านี้นะครับก็คิดเป็นมูลค่าบิตเงินดอลลาร์นะครับ ก็จะเท่ากับ เท่าไหร่นะครับมาดูกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สิบห้าจุดสองเก้า นะครับ ที่ถอนออกไปเมื่อกี้นะครับ สิบห้าจุดสามศูนย์ นะครับก็ ราคามีขึ้นมีลงนะครับก็ สิบห้าจุดสองเก้า ก็ตามนี้นะครับ ก็ตรงนะครับ สำหรับเวียก็ ยังปกตินะครับยังจ่ายดีปกตินะครับแล้วก็ เหรียญนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะขายนะครับแล้วก็ถอนออกได้เช่นกันนะครับ เวลาเราจะขายนะครับเราก็ กดมาที่ตรงนี้นะครับ ขายนะครับมีซื้อมีขายได้ด้วยนะครับก็คือเป็นเหรียญที่ซื้อขายภายในนะครับภายในเว็บนี้เท่านั้นนะครับไม่มีที่อื่นนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับค่อยมา ทีหลังนะครับตอนนี้ก็สรุปนะครับในการลงทุนสำหรับ ของผมนะครับ <coughs> อ่ะก็ตอนนี้นะครับก็ ROI นะครับก็จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนะก็ถอนไปทั้งหมดนะครับ ถอนไปทั้งหมดสามสิบดอลลาร์นะครับนะกำไรที่เกิดขึ้นนะครับนะก็ผ่านมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะคืนทุนนะครับที่เหลือก็จะเป็นกำไรตลอดนะครับเพราะว่า เว็บนี้ไม่มี จำกัดเวลานะครับก็ลงทุนได้ตลอดนะครับจนกว่าเว็บจะปิดนั่นแหละนะครับ อ่ะก็เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเอาไว้แค่สั้นๆนะครับก็ไม่สั้นแล้วสิบห้านาทีนะครับ อ่ะต่อไปก็มาแจกรางวัลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปล่าสุดนะครับส่วนความคิดเห็นที่เป็นสแปมไม่มีนะครับนะก็มาทำการแจกเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมีทั้งหมด สามสิบหกรายการนะครับนะผมก็จะใช้ เว็บนี้แล้วกันนะครับในการสุ่มคอมเมนต์นะครับ มีทั้งหมดสามสิบหกรายการนะครับท่านที่โชคดีนะครับได้รับรางวัลสองร้อย dogecoin นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับได้แก่ ท่านนี้เลยนะครับ ท่านนี้ คล้ายๆว่าจะเคยได้ไปแล้วหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้จับได้อีกนะครับก็ ก็ แจกให้ทันทีนะครับ สำหรับท่านนี้นะครับกระเป๋า ดี พี พี นะครับ หก เอ จี นะครับ ดี พี พี หก เอ จี นะครับ ก็ถูกต้องนะครับสำหรับท่านนี้ ก็แจกให้เลยนะครับสองร้อย dogecoin นะครับ ดี พี พี หก เอ จี นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ สองร้อย dogecoin นะครับเข้ากระเป๋า ดี พี พี หนึ่ง นะครับ หก เอ จี เรียบร้อยแล้วนะครับ หลักฐานก็ตามนี้เลยนะครับนะ กดตรวจสอบดูได้นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเอาไว้ตรงนี้นะครับสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ่ามีผู้ติดตามครบ สองพัน คนนะครับก็มีแจกรางวัลใหญ่เช่นกันนะครับ อ่าสำหรับ คลิปนี้นะครับก็คงจะมาอัปเดตนะครับนะโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะครับสำหรับวันฮาโลวีนนะครับให้ได้รับทราบกันเพียงเท่านี้นะครับ นะ อ่ะ ตามนี้เลยนะครับนะก็ลองกันดูนะครับ สำหรับท่านที่อยากท่านที่ อยากได้รางวัลนี้นะครับก็ต้องลงทุนละนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ